สวัสดีครับ อภิชาติค้าไม้แพร่ครับ วันนี้เราพามาชมด้านนอกของบ้านน็อคดาวน์ไม้สักหลังนี้นะครับ พื้นที่ใช้สอยประมาณ เจ็ดสิบห้า ตารางเมตรนะครับ ความกว้าง แปดคูณแปดจุดห้า เมตรนะครับ ทั้งหลังสร้างด้วยไม้สักหมดเลยนะครับ สองห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องครัวนะครับ แล้วก็มีระเบียงชานพักตรงบันไดทางขึ้นนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องนอนนะฮะที่เป็นกระจกนิรภัยนะครับ ทั้งหลังจะติดกระจกนิรภัยนะครับ นี่จะเป็นห้องนอนใหญ่นะฮะ มีสองห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องครัวนะครับ ตรงนี้จะเป็นบันไดทางขึ้นนะฮะ ติดกระจกนิรภัยให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ ทำสีเสร็จแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ หลังคาเป็นกระเบื้องนะครับ ตีผนังสองชั้นนะฮะ ใช้ไม้หนา หนามากนะครับ หนากว่าบ้านไม้สักทั่วไปนะครับ เพื่อความแข็งแรงทนทานนะฮะ ด้านนี้จะเป็นประตูทางทางเข้าตรงห้องครัวนะครับ ซึ่งสามารถต่อบันไดลงมาทำเป็นโรงรถก็ได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องรับแขกนะฮะ ที่เห็นกระจกอยู่ ห้องครัว แล้วถัดจากห้องครัวก็เป็นห้องน้ำนะครับ ครบจบที่เดียวเลยฮะ หนึ่งหลัง พื้นที่การใช้งานกว้างขวางมากนะครับ ฉลุเชิงชายแล้วก็ติดให้เรียบร้อยนะฮะ ใครที่กำลังมองหาบ้านน็อคดาวน์ไม้สักสวยๆนะครับ สามารถติดต่อเราได้นะฮะ อภิชาติค้าไม้แพร่ กระจกนิรภัยหนา ยี่สิบ มิลลิเมตรทุกแผ่นนะครับ สวยสีทองรางทองเหลืองแท้นะฮะ เป็นกระจกนิรภัยนำเข้า มีจำหน่ายที่อภิชาติค้าไม้แพร่นะครับ เป็นบันไดชานพักขึ้นไปนะฮะ ประตูเป็นประตูไม้สักกระจกนิรภัยสไตล์โมเดิร์นนะฮะ เปิดออกด้านในบ้านนะครับ ตามหลักฮวงจุ้ย สวยครับ ติดมือจับกุญแจตัวล็อกให้เรียบร้อยนะฮะ เพดานก็ตีเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมเดินสายไฟ มีไฟฟ้า มีติดหลอดไฟ สวิตช์ไฟ ปลั๊กไฟให้เรียบร้อยนะครับ ยกไปติดตั้งกับตัวบ้าน ไปติดตั้งที่บ้านลูกค้าได้เลยนะคะ ต่อสายเมนปุ๊บก็ใช้งานได้เลยนะครับ มั่นคงแน่นหนาแน่นอนนะครับ อย่าลืมนะครับ มองหาบ้านน็อคดาวน์ไม้สักนะคะ ปักหมุดมาที่อภิชาติค้าไม้แพร่นะครับ เราผลิตให้คุณสร้างบ้านให้คุณได้นะครับ ทุกแบบทุกขนาด ลูกค้าสามารถชมบ้านตัวอย่างได้นะครับ ทุกวันนะฮะ โทรมานัดหมายก่อนที่ ศูนย์ แปด เก้า แปด ห้า สี่ หก สาม ห้า หนึ่ง หรือ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า สี่ หก นะครับ อันนี้เป็นด้านหลังนะฮะ ด้านหลังก็จะเป็นห้องนอน ห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะฮะ มีประตูออกด้านหลัง ซึ่งลูกค้าสามารถนำไปต่อเติม ฟังก์ชันการใช้งานได้นะครับ นี่เป็นห้องน้ำด้านนอกนะฮะ อันนี้เป็นประตูระบาย เป็นบานกระทุ้งนะครับ สวยครับ อย่าลืมนะครับ อภิชาติคาไม้แพร่ปักหมุดไว้เลยครับ เรายินดีรับสร้างบ้านไม้สักทั่วไทยครับ